สวัสดีบรรยากาศยามเช้าครับเช้านี้ที่ตลาดปทุมราชวงศา อำนาจเจริญ หาเราเบิงปูป่าหน้าน้ำอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาล ทั้งอำนาจเจริญครับเมืองอำนาจช่วงนี้ หลังเกี่ยวเขาแล้วขายเขาแล้ว อีหยังแน่นอบาด ข้าวคั่วหัวหอมเบียร์บักพริก ผักอีหยังบุแปลกๆมันคือผักอีหยังแนวนี่ หูแต่ว่ากินกับลาบนี่ผักอันนี้นี่
เออพากินกับลาบ
ผักอีหยังบุชื่อมันแหม
เขาเอิ้นซี่น้ำ
ซี่น้ำเออผักซี่น้ำ
วัดเราของเขา ลาบ
ครับ
บ่วัดบ่
จิโปมบ้านเฮาได้หั่น มีถุงหนึ่ง ตลาดปทุมราชวงศาครับทุกเสาร์วันจันทร์ครับ เป็นอีกตลาดหนึ่งที่มีของ บ้านๆหลายครับโดยเฉพาะบักหอย
บักหอยก็มี
จานเท่าใดแม่นี่
จานละห้าสิบ
ห้าสิบบาทเฉพาะจานใหญ่ประกอบตำบักฮง หนาววันใดก็ได้มาขายบักหอย จะสั่นงอดๆ
มันบ่มีแนวมานี่แหละงมเอานี่แหละ
<laughs> ผมหารอเบิ่งแนวกินกันเด้อพี่น้องเด้อมาเช้าๆครับ แต่เช้าแต่เสียก็สิทันแนวกินเพิ่นอยู่ดอกไป ไปอย่างน้อปลาดุกบ่นี่ ปลาข่อ มื้อนี้คือมีแต่ปลาข่อแท้ มีแต่ปลาข่อย่างเข้ามาบ่ทันพ้อปลาดุกอยู่ <laughs> ลงเรียบ่คือว่าเอ้ยอิหยังก็มันลงหลุมบ่ ปลาขอนปลาบืนยามนี้เนาะ มันเป็นลงเรียลงหยังก็เขาจะเอิ้นลงหลุมแบบ มันเฮ็ดเป็นหลุมให้มันลงอะนะกับปูนา เขาเจ้าเฮาก็มาครับยังเช้าอยู่มื้อนี้เฮามาแต่เช้าแฮง ก็สิเป็นกระปูขุดกระปูกลล่ะไป ผมเบิ่งได้เด้อแม่ ตัวน้อยๆนี่หูน้อยๆยังขุดง่ายอยู่ยังซุ่มอยู่ยามนี้ ถุงเท่าใดซาวคือห้าสิบ ห้าสิบบาท นี่แนวแซ่บนี่ซื้อไปจี้ไปเผา มัดใหญ่ๆซื้อไปเผาซื้อไปจี้ จี้แล้วก็ทุบแนวนี้บริหารฟัน มัดเท่าใดบ่แม่เราเฮ็ด มัดละหนึ่งร้อยบาทครับ หนังเข้มหนังงัวเด้เนาะ หนังหนังงัวหนังควายครับ นี่พ่อค้าแม่ค้าเขาก็มา
อ้อมไว้ใส่ผักขม
ขายถุงเท่าใดล่ะ
ถุงละเศร้า
เอาให้จักถุงแหน่อีแม่ จักบาทแนวนี่
เศร้า
อันนี้ก็ซาว
จ้าเฮ็ดบักหลายเฮ็ดหลาย
เออเฮ็ดหลายพอ เขาขายแต่แนวเราขายแต่แนวขม <laughs> ขมอำลำ ปื๊ด
เขาเจ้าเฮ็ดขายนั่น
หวาย ครับหวายบ้านเรา
แหงถุงละสามสิบเนาะยายว่าอันเอาซ้ำนี่ล่ะ
พอได้ขายเนาะแม่เนาะ
หวาย หวายเจ้าของ
หวายเจ้าของพร้อม
หวายเจ้าของเด้คันซื้อมันแฮงสิรุดบ่แน่น
นี่ล่ะ ขมอำลำ
ซาวกว่าพุ่นเด้นี่
แม่นอีหลี
ซาวกว่าลำ
แม่นความแม่ เอาให้แม่ติล่ะ
หวายบ่เอาบ่ค่ะหมกหน่อไม้แซ่บก็มี
เอาอยู่บ่หมากหวาย
ไว้ก็เอาแน่อันหมกหน่อไม้ก็สิบบาทมะทั่วปีก็สิบบาท
เอา ซาวบาทขายหลายพะโล้ เอาอันนี้นำถุงหนึ่งเด้อแม่เด้อ
ฟ้าวให้ยายหัดให้ซะก่อนโอ้
ครับ <laughs> ใจเย็นๆมันหนาวยามเช้าจนสั่น หนาวพะโล้
บ่งามก็เอาโลดเด้อ
เอาโลดก็ช่าง ว่าแต่มันแซ่บ ว่าแต่ขมแซ่บเบิดผมหั้น
แซ่บ
แกงหวายพี่น้องหากินยากจักหน่อย
อย่าง
ทางนี้ได้หยังซะทางนี้
แตงถุงละเก้าบาทแตง
แดงซื้อซอยเพิ่นแหน่
บักแตงพอมีอยู่บักแตง
บ้านเฮาแตงสร้างบ้านเฮา
ผักชีกับหมากหยังบักพริกบ่นี่
พริกหมักพริก
บักพริกมะเขือ
ค่ะบ่เอาหมกหน่อไม้ไปซิมบ่หมกหน่อไม้แซ่บเด้หมกหน่อไม้
ถุงละสิบหมกหน่อไม้
หน่อไม้หวายลูกข้อยกินได้อยู่หน่อไม้กินบ่ได้
บ่บักถั่วหมู่นี้
คาแต่นำกระเพาะ
เออบักหลายไปเกือบ
พอมีอยู่บักถั่วบักแตง โอ้หลายคักพี่น้องเอ้ยถุงละสามสิบบาทถั่วละ หมากแตงหมากถั่ว ผักแหละยามนี้ หาแนวกลับก่อน <laughs> มันหยังมันห้านาทีบ่นี่ บ่ คือเฮ็ดถุงใหญ่แท้
ขายเบิดละห้าสิบบาท
โอ้ย มันว่าอยากได้หลายปานนั้นติ
โอ้ยสิโยกให้เอาสี่สิบบาทก็ได้เอาไปโหลด
บู๊ย
เอาแม่แซ่บๆได้ละแม่
โอ้ย เอาเมือบ่ได้ดอกปานนี้
เออเอาเบิดหาละสี่สิบบาทนะไปโหลด
<laughs> เอาไว้ก่อน
โอ้ยอุตส่าห์ขายให้ก็บ่เอา
มันนั่นมันหนัก <laughs> บ่แม่นแนวอื่นดอก ผมจั่งสิเลาะออกมาทางพี้ล่ะ คันเลาบ่ทันขายสิมายกเอา อากาศหนาวครับ แต่ว่าก็บ่ถือว่าส่ำซุมื้อเด้อมื้อนี้ถือว่าไคกว่าซุมื้ออยู่ มันอยู่ยี่สิบ ยี่สิบ สิบ สิบเก้า ยี่สิบองศานะ มีแล้วบ่
ปล่อยเขาหอนๆเนาะ
บักขามหวาน อุ้ย ออกแล้วตัวนี้ เราก็เห็นเดะนี่ เลาะตลาดเราก็พ้อบักขามหวาน ขามหวานมาแต่ไสน้อนี่ เพชรบูรณ์ เราหาแนวกินกันพี่น้อง ได้แล้วล่ะแนวหนึ่ง ของป่าอาหารป่านี่แหละ เห็ดกระด้างแนวนี้ คันเห็ดบดมีบ่น้อ บ่มีมื้อนี้ มีแต่เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างบักหอยเดือ ซั้นแหล้ว บ้านเรา ตั๊กแตน บักหอยถุงใหญ่ๆอย่าเป็นห้าสิบอยู่
สามสิบบาท
สามสิบ ปาดจะลดแล้วลดอีกข่อยก็สิยกเอาของเจ้าแล้ว อุ้ยหลายอยู่เลยนี่สามสิบบาท อ่ะเถอะ
ขายแนวขาของ
หนาวปานใดก็งุ่มได้
อะไรคะ
ผักงามๆ กระปูแล้วก็มีตัวนี้
กระปูสี่สิบบาทค่ะกระปู
ปูสี่สิบจะขุดเอาบ่นี่ ก็สิมีแต่ขุดเอาเนาะยามนี้บ้านเฮาเนาะ บ่ได้มีใส่ๆคือทางอันเขาเจ้า กระปูขุด เอาไปลาบ แซ่บ
มาตัวนี้มาคือมันหนาว
นี่แหละผักหลายแห้งยามนี่ ฤดูกาลผัก
เขามาตัว
สีเขียวเต็มตลาดเลย พริกแล้วคืองามแต่ แล้วเฮาก็มา
ปากหวานเราได้นี่
พ่อค้าแม่ค้าก็เฮาก็มา มาเด้อบาดนี้ผู้ใดมักปลูก อื้อกระท้อ บ่เห็นดนล่ะ จะฟ้าวเว้าเพื่อนกันกระท้อจักบาทให้แม่
ซอยหนึ่งค่ะ
อันคู่ละคือใบละ ใบละร้อยบ่เห็นดนล่ะ
บ่แม่นสิได้เสียค่าถาม
<laughs> อย่าเสียเถอะ <laughs> บอกเลขให้ไหมยัง
เห็นจังได๋น้องถือจากกระเป๋า
<coughs> บ่บ่เห็นกระท้อเด้ บ่ค่อยเห็น
งามเด้ค่ะมัน
เอาไปแบกหยังมันเบิดยามหญ้าล่ะ
เอ้าก็ซื้อไปไว้ใส่หยังก็ได้ตัว
<laughs> ตะกี้เห็นแต่แบกหญ้า
บ่หญ้าเขาเจ้าก็เกี่ยวอยู่เด้อหญ้าผู้มื้อนี่หญ้า
บ่หญ้าปลูก บ่ค่อยเห็นเพิ่น อันสานกระท้อมาขายหั้นนะ หาเบิ่งแนวปลูกก่อน แนวปลูกแนวปลูก
เออแนวปลูกแนว
บานนี้แนวกินทั้งนี้อยู่แนวนี้แนวกิน
แนวกินโอ้บักเตียงสร้างไว้แล้วปลูก
แนวสุมก็มี มีหมดทุกอย่าง
<laughs> มีเขาแนวปลูกแนวสุม
มีแนวสุมก็มีแนวปลูกก็มี
อันขี้กระบองบ่แม่นแนวนี้เขาเอิ้น
แม่นจ้ะ
ขี้กระบอง
กระบอง
ไม้ย่างบ่นี่
ไม่น้ำย่างแต่ว่าไม่พอกจ้ะ
ไม้พอกเอามาก้อยใส่น้ำย่าง
จ้ะ
ใส่แล้วบ่ซื้อแนวกิน บักแตงช้าง
บักแตง
มื้อนี้บ่หนาวปานใดยี่สิบองศา ส่ำพอดีกับเปิดแอร์นอนในห้อง
พอดีพอดีเนาะ
พอดีเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าบ่ได้ถอดเสื้อ
<laughs> อุ้ย ผู้ดูผู้มันเพิ่นก็มาซื้อแนวมาปลูกแนวนี้แหล้วนี่ มะพร้าวหน่วยจักบาทไหมครับ มะพร้าวหน่วยจักบาท
หน่วยสิบสอง
สิบสองบาท <coughs> สิบสองบาท
จ้า
อ่อนคือแก่เนาะนี่
พอดีน้ำหอมหอมหอดเปลือก
บ่อ่อนบ่แก่พอดีแล้ววะเออถือเอาจักหน่วยเนี่ยนะคันถือได้สองก็เอาสองถือได้หน่วยก็เอาหน่วย <laughs> นี่เขาเจ้าขายอันนี้นี่หยังก่อนนี่ดีปรีบ่เขาเอิ้น
พริกซิลิปี
นี่หยังก่อน
พริกซิลิปี
ซิลิปีไม่ดีปีเดียวกันบ่อันเดียวกันแต่เอิ้นบ่คือกันแล้วแต่เธอถือได้จักหน่วย
ทำไมไม่เรียกดีปีเลยทำไมจะเรียกซีซีวีปี
อิหยังก่อนครับ
ทำไมไม่เรียกดีปีเลย
สลีอิหยังก่อน
จะดีปี
สลีปี หน่วยหนึ่งก็ได้น้องเจ้าสินักบรรยากาศบ้านเฮาครับตลาดเช้าปทุมราชวงศาเช้าวันจันทร์ครับโอ้มื้อนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะดีเด้อมื้อนี้เด้อยี่สิบองศาครับถือว่าบ่บ่หนาวเกินไปกำลังดีกำลังเป็นตะเลาะเขาเอิ้นว่ามันสะเดาทวายบ่แม่แม่นนี่เนาะผมเคยปลูกอยู่ผมเอาปุ๋ยใส่มันละตาย <laughs>
เอาใส่ต้นต้นน้อยๆบ่
แม่น
ใส่หลายโพดบ่เนาะฮึ
ก็ใส่หลายเติมแล้วกำหนึ่งแล้วห้อยรอบๆเลยแต่ว่ามันนั่นคือหึ่มมันคือหึ่มไปเลย
บ่ได้ หดซ้ำบ่บาดนี้หดบ่
หดแหน่บ่หดแหน่มันกำลังเป็นดอกเนาะแม่ขายจังได
กำละสิบ
เอาไว้ผมกำหนึ่งที่ไปย่างหาแนวกลับทางหน้าตะกี้เฮาก็ปลูกเนาะกำลังเป็นดอกกำลังเป็นดอก
มันเป็นหยังคือสิตายมันตาย
มันกำลังงามๆนี่ล่ะเอา
บ่
มันบ่รดน้ำแม่
เอาปุ๋ย <laughs> อย่าว่าติล่ะ
เออคัน
<laughs>
ปุ๋ยอั่น <coughs> ปุ๋ยใส่บ่รดน้ำ
เอาปุ๋ยใส่แม่นความแม่นล่ะ
ปุ๋ยใส่บ่รดน้ำมันก็อั่น
ซื้อมาต้นละสองร้อยกว่าพุ่นเด้สิบบาทบักหลายครับมาเบิ่งนะสิบบาทปาติโธบ่ต้องไปขึ้นให้มันยากดอกคันแนวนี้ฤดูกาลผักครับผักหลายหลายเขาขายเป็นโคนบ่เฮ้ยจังไดก็แม่คือเฮ็ดมัดใหญ่แท้
สิบบาทนี่นี่พูดละห้า
โคนละอันนี้ก็โคนคือกันล่ะนี่
เออนี่พูดเหมือนกันนี่สิบบาท
โอ้ยหาหยังไปแกงใส่เนาะเนื้อบ่ล่ะหากุ้งก่อนเฮาบ่มีกุ้งก็สิเอาเนื้อเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านไปใหญ่ไปได้จังไดผ่านบ่ได้เด้
แทนที่เกียน
เอาบักพริกคือเอาแนวอ้อยไฟพริกเนาะ
เอาอีกแล้วอ่ะ
โอ้คือดวงใหญ่แท้พริกเรา
จ้ะมันจังห่อยง่ายมันจังเด็ดไป
เอา ทั้งพุ่นเอาหยังหั่นผักกันนั่นดอกเหลืองๆให้แม่น่ะ
ดอกเหลืองๆแล้วว่ากระจ้อนจ้า
กระจ้อนบ่เขาเอิ้น
กะจ้อนกะได้หินกะมีนี่
เอากระจ้อนให้ลูกอันนึง
โอ้ยทำไมใจดีพี่หอมบ่ได้ใส่บ่ค่ะ
เดี๋ยวสิ
สีหอมมีอยู่
จ้ะ
ช่วงนี้
ที่ลาวกะมี
หลายๆจ้ะ
ช่วงนี้ผักพอมีอยู่
ข้าวน้ำหอมด้วยนะ
บางหันบ่เห็นเนี่ยนี่บ่เห็นเนี่ยนี่บางหันนี่
คอยบอกอยู่นั่นนี่ก็ยังว่าบอกข้าวน้ำหอมก็มีก็ยังว่า
เอาสองมามา
ข้าแต่เว้าผมก็ได้
นี่อยู่ค่ะนี่บ่ทันได้เบิดอยู่
เออ
โอ้ยยายผู้ขายอะไรจะขายแต่ขายไม่หลายนี่
<laughs> ห้างนี่มีหยังกิน
มีซุปมีก้อยปลาทูบะจางลาบปลาดุกลาบเนื้อจ้า
เฮ้ย ใส่ละลาบปลาดุก
หมกไก่หมกหน่อไม้นี่จ้า
นี่ล่ะยามเช้าๆบ่เอาหยังเอาลาบก่อน
ซาบาท
เฮาได้พักกันเนาะนั่นเด้อ
นี่เด้อผักกาดมีไหนเด้อ
อย่าแถมบวกหลายเด้อเอาไว้แถมผู้อื่น
อ้าว คนซื้อก็เฮงคนเดินก็เฮงเฮงนะครับ
จนสั่นว่าบ่หนาวได้นี่ยี่สิบองศาได้ก็จนสั่น เนาะบ่หนาวซะบ่พอดี
บ่แม่ แม่อันกินผู้ชายแล้วบ่หนาว
โอ้ ย คักขนาดแม่ค้าก็ได้ แม่นความแม่ สมผักครับ ช่วงนี้เห็นอิหยังเป็นควันอายตวนๆขึ้นมานี่ย่างเข้าใกล้แล้วมันอุ่น บ่ได้มาโดนยังคิดฮอดคือเก่า
ค่ะ
ข้าวจี่ก็ได้ข้าวจี่นำข้าวอันนี้นำที่ อันนี้ก้อนจักบาทแม่นี่
ห้าบาทค่ะ
ห้าเอาอันนี้สิบอันนี้เท่าใดนี่
อันนี้สิบสามอันเช้าค่ะ
บ่เอาอันนี้ซาวเอาอันนี้สิบ
นักแล้วเนาะ
หนักแล้วเนาะว่าซั่นผู้ถือ ใจเย็นทันได้หอบตลาดอยู่ <laughs> พอได้ซื้อซอยผู้เฒ่า เอารวมรถแม่
ค่ะ
อุ้ยคืออุ่นแท้
อุ่นอยู่เด้อค่ะ
ค้างมือจักหน่อยก่อนเด้อ
ค่ะ
พอได้อุ่นแต่ยามนี่ล่ะ
แม่นอยู่ค่ะ
ได้เปรียบหมู่ยามนี่ ตื่นแต่เช้าปานใดแม่
ตีสี่ค่ะ
ตีสี่
ค่ะ
ผู้เฒ่าตื่นแต่เช้าคักคันตลาดบ้านเฮาออกมาแต่เช้าแต่เสียครับคันมาสวยๆจักหน่อยก็บ่ทันผู้เฒ่าผู้เฒ่าตื่นเช้าหลาย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่ได้หยังก็ได้ มารอบนี้แปลกตาเด้อ ตลาดคือมาส่งจังซี่วะนี่ เออ เปลี่ยนใหม่ ยับออกจากหนทาง แปลกตาครับเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งจักหน่อยก่อนเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิไปทางใดเด้อบัดเพิ่นก็สิขายอยู่โซนคือเก่าตัว พื้นละพื้นละร้อย
ร้อยเดียวจ้าสวยๆเลยค่ะใหญ่ๆเลยจ้า
อืม หนักล่ะ อืม เข้าในเบิดแล้ว จากหันหน้าก็มาหันหลังใส่กันทั้งพี่ หมักแตงครับแตงหมักบวบส้มผัก หมากแก่นคูน ตำจอก
ยังละบาด
จอก
เดี๋ยวยังละบาด
ตำจอกอยู่นี่
เอามาอากเนาะ
เอาหมากก็ได้นี่คือกำลังตำโซ่อยู่
โอ้ ที่ท้ายเอาแล้วนี่
<laughs>
เอา
เกียนบันไดผู้กระตำ
นี่แปะบ่เอาเอาละเนาะ
เอาละ เอาหมากด้วยแม่
จ้า
เขาใส่เบิดซุแนวบ่
ใส่เบอร์สุยาง
ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว
จ้า เอาแต่หมากอย่างเดียวเหรอ
เอาแต่หมากนี่ไก่คูนได้ละหมู่บ้าน หันซื้อไปหลายมันบ่ทันบ่คือหมากหมากมันตากได้
เจ้าว่าท่านเนาะ อืม
หันเข้าพี่เนาะบัดนี้เนาะเหิงแล้วบ่แนวนี่
หมูหัดโอ้มือจันก่อน
จันก่อน
จ้านี่จันสอง
จันก่อนแล้ววะ ใส่น้อหนูบาดนี่
นั่นนี่นะฮะ บัวก็พักกระเดาดึงแซ่บ
<laughs> หนู หนูหน้า เขาเอิ้นหนูหยังหนูพุกบ่แนวนี่
หน้าครับ อ่าหนูถูกหนู
ผู้ใดว่าเบิ่งบ่ทันถ่ายให้เบิ่งใหม่ก่อนตัวจักบาทครับ
ตัวร้อยเก้าสิบครับ
ร้อยเก้าสิบบาทหนูนาเฮานี่บ่
เกินแปดสิบบาทแม่ครับหนูหน้าครับ
หนูนาอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ถามเพิ่นแหละเพิ่นว่าหนูนา <laughs> อย่าเถียงเด้อบะ <laughs> กระปู เดี๋ยวพารอเบิ่งก่อนหาแนวกินแนวอยากจักหน่อยก่อนอู้มื้อนี้ตลาดเป็นแปลกๆตาเด้อ เปลี่ยนสัตว์เปลี่ยนเปลี่ยนทาง สินงามก็มีบาดนี้
นั่นแล้วนั่นก็
สินงามตำเอง
สินงามตำเองเบิ่งนำเรากันนะพื้นเท่าใดล่ะนี่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ก็ซื้ออยู่
ใส่เป็นอยู่บ่เธอ
ตำเอง
เฮ้อ ใส่บ่เป็น
เฮ้ยเพชรแต่กางเกง
<laughs> งามอยู่ครับน้องเราพื้นละเออ ผ้าเยอะผ้าย้อมคราม ใส่ไปวัดไปว่าเนาะ มันก็ไล่คือกันก็กับอันนั้น ขมิ้นขึ้นบ่แม่
แม่น
ขมิ้นหยังก็ขมิ้นสั้น
กิมินสั้นกิมินตึนตัวเดียวกันลูก
นี่บ่ขมิ้นสั้น
จ้ะ
เธอเบิดแล้วบ่อยู่หั่น
ยัง
ยังอยู่บ่
อันนี้หวานหอมนี่
หวานหอมก็มี
บ่ทันได้แก่จ้ะ
ซื้อไปดองใส่อัน อันน้ำผึ้ง ยังอยู่แม่นบ่
ยังอยู่
ยังจะบ่ทันซื้อ ผักแป้น ส้มผักแป้นบ่นี่
แม่น ถุงละสิบบาท
อ๋อ สิบบาทนี่ล่ะเอาส้มผักแป้นนี่ล่ะ
อืม
ถ้ามีนเฮายังอยู่เนาะเฮาก็เลยบ่ทันได้เอา ถ้าซื้อมาไว้มันก็จะหลายโพด ผมเอามาดองใส่อันน้ำผึ้งแก้กระเพาะ
ต้มกินต้มกินน้ำมันก็อันนั้น
ดีดีขนาดเลย บ่แม่ แก้กระเพาะคือกัน
เจ้าซื้อมาแก้กระเพาะคือกัน
ผักแป้นบ่ค่อยได้กินแต่ส้มผักแป้นส้มผักเสี้ยน คันเห็นก็ซื้อครับ <laughs> อืม เอา ทางนอกก็ยังอยู่บ่อนเก่า เออยัดแต่จุบ่อนนี้ อันนี้ก็ยังคือเก่า หารอเบิ่ง แนวบ้านๆของบ้านๆเปิดหนูใหญ่ไหม ว่าเป็นหมูมันตัวใหญ่หลาย ตัวเท่าใดบ่ล่ะคือตัวใหญ่แท้
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบปาตัวบักใหญ่หนึ่ง ปิ้งก็แซ่บหมกก็แซ่บเฮ็ดหยังได้แหน่บ่ล่ะหนูเฮ็ดได้หลายแนว เอาแต่สิเฮ็ด เฒ่าก็มีบักพริกก็มีหมกอิหยังบ่นี่
หัวสีแข้ง
หมกหยังก็แม่
แข้ง
แมงแคง หมกแมงแคงแม่แล้ววะ หม้องนี้ยังอยู่คือเก่าเด้อครับอยู่เจียบ่อนเก่าเรานี่แหละปลาเข็ง ปาดที่โธ่นั่นเด้ ปกติเพิ่นก็สิเป็นอยู่ทางนี่เพิ่นว่าเราก็เริ่มวันจันทร์ อืมวันจันทร์วังหันล่ะเพิ่นว่า มันก็เป็นเป็นตาย่างกว่าเก่าเด้บัดนี้
ไป
เออ จัดใหม่เป็นตาย่างกว่าเก่า เอามาตุ่มมาโฮมไว้ใกล้กันมันหนาวเด้ เฮ็ดจั่งใดมันสิอุ่นเอามาใกล้กันไว้ ปลาแหลกปลาแหลกโอ้ตอนก็มีบ่ตอนก็มี
สูตรพรีเมียม
สูตรแซ่บ เป็นกระปุกก็มีเด้อครับ ใส่ตันนี่คือหยังพ่อ
ปลาบักแปบปลาข้าวเม่า
โอ้ บ่รู้จักดอก
เบิ่งที่นี่
<laughs> ปลากระดีรู้จักอยู่นี่โอ้แนวนี้บ่
นี่แหละ
โอ้ยหอมขนาดเลย คลิปนี้มีกลิ่นเด้อกลิ่นหอม
ส่งพัสดุนำเด้อสนใจติดต่อ
ส่งอยู่บ่ใช่ล่ะมอง เอาแนวมาให้แหน่เทื่อเพิ่นอยากได้นำ
นะครับนี่ครับกระปุกนี่ครับ
ส่งจั่งใด
ส่งพัสดุ
ส่งพัสดุ
นั่น
เอาเบอร์ติดต่อให้แหน่เบอร์ติดต่อให้แหน่พ่อ
บ่ศูนย์ แปดหนึ่งศูนย์ เจ็ดสามศูนย์เก้าเจ็ดสี่
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เจ็ดสามศูนย์เก้าเจ็ดสี่ ซื้อหยังก็ซื้อพ่อค้า
สีทนจูมหน้าหรือเบิ่งในเพจก็ได้
เพจหยัง
สีทนจูมหน้า
อิหยังก็พ่อ
สีทนจูมหน้า
สีทนจุ่มนา อันผมไปทายปลาแดกอยู่ไสก็มีแต่คนอยากได้นำแต่ว่าเพิ่นบ่ส่ง
แม่น
พ่อละเด้อเจ้าส่งเด้อนี่แหละ
ครับส่งส่งพัสดุติดต่อ
ทักไปหาเราอยากได้ปลาแดกแนวใด
ตรงปกนี่โลหนึ่งครับ
ตัวตอนตัวบ่ตอน
นี่ใส่ตัดหัวตรงปกครับโลหนึ่ง
เพิ่นน่ะ สั่งให้เบิ่งพร้อม
หกสิบบาท
ค่าส่งก็จังถามเพิ่น
ค่าส่งตามความเป็นจริงครับ
ตามนั้นล่ะพี่น้องครับผม เออมีวัดซุแนวล่ะ หนังไก่บ่นะเธอ ซื้อหยังซื้อหยังมาให้อั่นเด็กน้อย หึ เอาบ่ล่ะ ทางนี้ก็จนได้ยกห่านขึ้นมา โอ้จิล่ะ จื่อบ่ได้จักแม่ค้าใหม่แม่ค้าเก่าสิแม่ค้าเก่าล่ะไป แม่อยู่บ่แม่
แม่น
แม่กล้าเก้าดึกดำบรรพ์
แม่ค้าเก่าตะกี้ขายอยู่พูน
รุ่นโบกเบิก
เขาเขาเอามาไว้บนใหม่ก็เลยเป็นแม่ค้าใหม่
วายเออบ่อยากเอ่ยเอาโลด
<laughs> เขาเอามาไว้หม้องใหม่แล้ว
เออแม่น
ก็เลยเป็นแม่ค้าใหม่แต่ว่าขายมาจักปีล่ะ
ค่ะ โอ้ยบ่นับปีบ่ได้นะลืม ลืมนับ <laughs>
ใช่ ข้าวคั่วมีแล้วบ่
เออเอาซอยในท้อนมีแนวอะไรก็เอาในท้อน
อยากกินอันนี้ติ
นี่ขนมบ้านเราเดี๋ยว
โอ้
รอขนมบ้านเรา
ข้าวคั่วมีแล้วบ่ เอาซื้อให้มันคู่กันแนวลาบนี่
แม่นแม่นเอา เออมันไป
นับบ่ได้แล้วว่าจะมันขายมาแต่จักปีแต่ข้าวเป็นสาว
เออ จักบาทแม่ อันอันละสิบอันเก้าบาทจ้า
เอาเหรียญให้แม่ก็ได้ล่ะ ขายมาตั้งแต่เป็นสาวแล้ววะ
คุณล่ะหากินอยู่จังสี่ล่ะแม่
<laughs> เขาย้ายบนใหม่แล้วก็เลยเป็นบนใหม่ มันหมานี่แม่โอ้สินงาม <laughs> ผักนางอ่างหญ้าครับฤดูนี้ก็คือปฏิเสธบ่ได้ว่าเป็นฤดูแห่งผักครับ ยามหนาวมันปลูกผักงาม ใส่ยาถือได้ ถือได้อยู่ ปลาบักหมู เสียบอยู่ว่าบักหมูเรานี่
เอาไม่อ้ายหน่วยไงสามสิบบาท
ฮะ
ลูกละสามสิบ
ปลาขอซื้อมันห้าสิบบาทพอเด้อซ้ำเนี่ย
นี่กองละห้าสิบ
ของละห้าสิบ
แมน
เอาหน่วยหน่วยใดมันแบบว่าสุกแล้วมีบ่
มี
แบบบ่เฮิมนะ
บ่มีเฮิมเดี๋ยวซื้อซื้อจะเลือกรถหน่วยหนึ่ง
เท่าไหร่ก็นี่
สามสิบ
สามสิบบ่นี่ป๊าดเป็นยังไงสิถือได้เนาะ
แมน หรือสิเอาสามห้าสิบ
หรือหรือจะเอากองนี้
หัวมันหลายหัว
มันหลายคนเนาะเอาตัวนี้ก็ได้
ปาดหัวเบิ่งบ่
ปาดก็ได้ครับ
สุกทุกหน่วยเพราะว่าไอ้
เนี่ยเบิ่งมันเป็นแต่เสียบว่าที่เราปาดหัวไว้
ตบมาแล้ว
อุ้ยกรอบข้าวเหนียวนี่ฟังเสียงโหลดจวด กรอบข้าวเหนียวนี่ นะถือซอยมานักอีหลีเห็นบ่
ค่ะ โอ้โอ้สาวแม่
ปูปลาหน้าน้ำครับปลาตองตองไก่ครับนี่จุดจังสีเขาเอิ้นว่าตองไก่เนาะ
ตองกายตอง
หัวปลาใส่ปลาปลาปลาสอยบ่แนวนี่
แม่นจ้ะ
ปลาสร้อย อ่ะ
เออ มันฮ้อนเฮือนเลยสำบาย
เอื้อยคอยแล้วหนาววันนี้แล้วมาเหนียอยู่นี่ เขาเจ้าใหญ่จานต้องหันบ่ ดีดีกว่าเก่าเฮ้ยจังได <laughs> บ่ทันจัก
บ่ลื่นเก่าดอก
บ่ลื่นเก่า แต่ว่ามันก็เป็นตะยางกว่าเก่าเออเป็นตะยางกว่าเก่า
เอาประธานประธานนี่ยายหอยมาแล้วสินั่งใส่บัดนี้
วิทย์อยู่บ่ คนโกเก็บตลาด
เหนียวกันเลยบัดนี้ เขาเจ้าจัดใหม่
เจ้าจัดใหม่
ครับจังว่ามันเป็นแปลกตาจักหน่อย จักห่านขาไปอยู่ไสเนี่ยอู้ ทางในก็มี ตลาดปทุมราชวงศาครับเสาร์วันจันทร์ครับอำนาจเจริญ บ้านเฮามาหาเบิ่งแนวกินแนวแซ่บเฮ็ดบดช่วงนี้หลายหลายแกงเสวายแซ่บขนาดได้นี่ ผู้เฒ่าบ้านเฮามาหาซื้อของ ผักหลายแฮง ค่าบ่นั่น ค่า เต็มกระตาผู้ใดก็ได้โอ้ยเบิ่งแม่แล้วก่อนน่ะอ่อนซ้อนน้ำเรา ปวดโพ
เขามาตลาดเด้อบ่เต็มโลดแม่แล้วให้ออนไลน์
พูดน่ะ โอ้ย เต็มตา แต่วันสอนเพิ่นผู้มาซื้อ ผักหลายครับฤดูกาลผัก จักแม่ค้าใหม่แม่ค้าเก่าจื้อบ่ได้ ตะกี้ขายอยู่ไส
ตะกี้ใหญ่
ตะกี้อยู่พุ่นเขายับมายัดใส่พี่
ย้ำมาพี่
จังว่าย่างหาอยู่เพิ่นอยู่ไสกันแน่มื้อนี้
ผู้ชายเขาเมาก็อยู่หมองพี่
เป็น ครับ
ใหญ่มากเขากำไม่อ่อนๆได้ใหญ่
ข้าวกำ
ยายขายดีบ่ยาย
ถุงจักบาทละแม่ข้าวกำ
ถุงละห้าสิบ
ห้าสิบบาทโลโลละห้าสิบบาทข้าวกำครับ นี่แล้วหนึ่งมาโซ่พร้อม
ไอ้ยังนางงามข่อย เอายายสิ
นี่ซิม
ที่แม่
อุ้ย ข้าวกำดำปีนี่แล้วแล้ววะ ปลาให้ปลาหน้าปลาสูบน้อง ยามนี่เกี่ยวเขาไหม เดี๋ยวพารอเบิ่งก่อนวันนี้มัน บ่ฮู้ว่าอยู่จังใดเนี่ย ก็รอไปเรื่อยๆพี่น้องเอาแบบเรียลไทม์เลย นี่ปลาสูบน้องเนาะ ปลาดุกที่เธอ โลละร้อย ปลาสูบน้องบ่นี่แม่
ต้นซ้ำอ่าต้นซ้ำไหนโลละร้อย ต้นใหญ่
ปลาดุกนา ปลาดุกนาปลาคอปลาสูบน้อง กระติบข้าว ติบข้าวพี่น้อง ไปใส่กะ มักมักเบิ่ง <laughs> ติบข้าวนะแต่ว่าซื้อไปก็ซื้อหลายแล้วมันบ่ทนนะบ่มีบ่มีข้าวสิใส่แล้วไป <laughs> แต่ว่างามครับ กระติบข้าวติบน้อยติบใหญ่ หวดใหม่ สากกระเบือยันเรือรบ มีวัดซุแนว สากน้อยนี่สากน้อยคือจังแม่ใหญ่เราตำหมากว่าหั่น แม่นอยู่บ่ ปูปลาหน้าน้ำอุ้ยเป็นจังซี่เนาะบัดนี้เข้าในบ่แล้ว หันหน้าออกนอกก็หันเข้าในบัดนี้ ดีกว่าเก่าอยู่บ่พ่อ
บ่
บ่ <laughs> มันบ่ทันสิ้น
คนงามทางนี่
มันยังหลงทิศอยู่ ยังหลงทิศอยู่ นี่ปีนเข้าในบ่บัดนี้เนาะ ยังหลงทางปีนเจ้าของอยู่บัดนี้เจอทางปีนบ่ทันได้ แปลกแปลกจังหน่อย ท่านนี้ก็ยังเป็นเสื้อผ้าคือเก่าโอ้เพิ่นจับเข้าในซื่อๆ เอื้อยแล้วอยู่บนเก่าบ่นี่คือบนใหม่บนเก่า หม้องเก่า สมพักเสียนรอหากันแล้วแต่ผมยังรอหาเพิ่นอยู่ไสแน่นี่ ยังหันออกข้างนอกคือเก่า ครับ หม้องนี้เป็นถนนครับแต่ก่อนเพิ่นก็สิมีว่างยาวไปพุ่นล่ะแต่ว่า จักอยู่ไสแน่ นี่ก็อยู่บนเก่าอยู่บ่นี่ หม้องใหม่คักๆบ่คุ้นแล้ว ผักครับผักหลายอีหลีเด้มาตลาดนี่เขายังปลูกผักหลายครับบ่สิทางนี้สิบักหอยกับผักกันล่ะไป ทางอำนาจ ออกได้บ่ล่ะ ออกทางนี้ก็ได้ ไหน อ่ะซื้อที่ละสิได้ย่างออกมาเลย ข้าวจี่กับจี่เนี่ย
เนื้อย่างเนื้อย่าง
โอ้ยืนนั่งเถิงเด้อเธอมันอุ่น <laughs> พอได้อุ่นแต่ยามนี้แหล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ามื้อนี้ตลาด
ยามแล้งก็ขายดำน่ะดำนาก็ขาย
เป็นแปลกๆตาจังหน่อย ขายสวยยาม
ขายซุยาม
แต่ว่ายามนี้ล่ะขายดี
ครับผมขอบคุณครับ
คือบ่ออกทางพู้นเรา ไป ไปพี่น้องก็เลาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับตาม กระเยอะผมหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยจักอิหยังแหน่ เอาเมื่อไรพี่น้อง เป็นตลาดทุกวันจันทร์ครับระวังรถเพิ่นเด้อ หาเราไปก่อน โอ้ย ติบเข่าหวดขายอยู่ในเมื่อเบิ่ง